คุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมย้อนไปนิดนึงค่ะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆหลังจากที่คุณเศรษฐาได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเรียบร้อยแล้วนะคะปรากฏว่าบรรดามวลชนคนเสื้อแดงที่ไปปักหลักรอให้กำลังใจที่บริเวณหน้าพรรคเพื่อไทยต่างก็โห่ร้องด้วยความดีใจค่ะแล้วบอกเรามีนายกชื่อเศรษฐาประชาชนจะเป็นเศรษฐีค่ะ เนี่ยค่ะอย่างกับมอตโต้เลยค่ะตะโกนแบบนี้นะคะอยู่หน้าพรรคเพื่อไทยค่ะกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยส่งเสียงตะโกนชัดเจนนะคะนายกชื่อเศรษฐาคนไทยจะได้เป็นเศรษฐีตะโกนแบบนี้ค่ะอยู่ภายในร้าน ThinkLab Creative Space and Cafe ที่ทำการของพรรคเพื่อไทยนะคะพร้อมกับร้องเพลงด้วยมีการพูดคุยกันสนุกสนานบรรยากาศชื่นมื่นค่ะสีหน้าแววตาเปี่ยมไปด้วยความสุขหลังจากเสร็จสิ้นพิธีคุณเศรษฐาก็เปลี่ยนชุดสูทนะคะลงมาทักทายพูดคุยกับสื่อมวลชนเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยคุณเศรษฐาก็ชุดแต่งชุดเครื่องแบบชุดปกติขาว
ครับ ชุดปกติ
ครับ
เพื่อรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสร็จเรียบร้อยคุณเศรษฐาเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ค่ะชุดสูทดูเหมือนจะสบายขึ้นมาหน่อยแล้วก็มาพูดคุยกับสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวอยู่โดยสื่อก็พยายามจะถามคุณเศรษฐาว่าคุณเศรษฐานี่จะควบไปเลยไหมสองตำแหน่ง
ขาว
อืม
ตำแหน่งหนึ่งแน่ๆคือนายกต้องแน่ๆอยู่แล้วแต่อีกตำแหน่งหนึ่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะควบไหมสองตำแหน่งเลยปรากฏคุณเศรษฐาได้แต่ยิ้มยิ้มค่ะยิ้มแล้วก็ไม่ตอบอะไรเลยนะคะ
อืม ครับ
บอกสั้นๆว่าเดี๋ยวจะเปิดแถลงอีกครั้งในวันนี้ค่ะ
วันนี้ต้องติดตามดูต่อนะครับ